ครับสำหรับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมครับ ทองคำนะฮะช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจอย่างมากเลยครับเพราะทองคำรายสัปดาห์นั้น เริ่มส่ออาการอ่อนแรงแล้วฮะหรือว่า ส่องอาการของสัญญาณของสัญญาณหมีนั่นเองฮะ ทองคำรายสัปดาห์นั้นรายใหญ่นั้นทองคำเนี่ยเริ่มที่จะ decline ลงมาแล้วนะฮะและก็มีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณใดถ้าเกิดทองคำหลุดแนวนี้ทองคำก็จะกลับกลายเป็นขาลงฮะทองคำแนวนี้แนวรับสำคัญของรายสัปดาห์รายใหญ่นั้นอยู่บริเวณไหนคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับมีคำตอบให้ชมกันครับ นี่เลยครับตอนนี้ฮะเรากราฟทองคำในรายสัปดาห์นะฮะกราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้นค่อนข้างที่จะ บอกบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำนะฮะได้มี กราฟไฮที่ใกล้เคียงกันนะฮะแต่ในส่วนของ RSI และ Stochastic ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงแล้วนะครับบ่งบอกว่าสัญญาณของสัญญาณ bearish หรือสัญญาณหมีกำลังจะมานะฮะและทองคำนะครับถ้าเกิดเราดู แมค ดี นะฮะก็จะเห็นว่าเส้น Signal Line เนี่ยอันตรายมากๆเลยครับตอนนี้เนี่ยกำลังจะอยู่เหนือ histogram ตามที่เราเรียนกันมานะครับว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะฮะ แมค ดี เนี่ยเป็นตัวขึ้นที่ช้านะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ทองคำเนี่ย แมค ดี เนี่ย Signal Line เนี่ยเหนือ histogram ขึ้นมามากๆเมื่อไหร่เนี่ยการปรับฐานการลงของกราฟนั้นๆก็จะเป็นโอกาสได้อย่างสูงครับและนี่ฮะ กราฟสัปดาห์สัปดาห์นั้น ทางทีมเรานะฮะได้ขีดเรนเส้นสีเหลืองเนี่ยเป็นแนวสี่ห้าองศานะฮะและแนวรับสำคัญเนี่ยอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้นะฮะเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีฟ้าทุกๆแนวเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญนะฮะของทองคำในรายสัปดาห์เป็นยอดภูเขาน้ำแข็งของทองคำในรายสัปดาห์ทองคำรายสัปดาห์นั้นจะสามารถทะลุภูเขาน้ำแข็งได้ภายในครั้งแรกไหม ผมมองว่าตรงนี้มีความสำคัญสัปดาห์นี้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะฮะที่จะจับตามองวันศุกร์ในคืนพรุ่งนี้นะว่าทองคำเมื่อลงมาถึงบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วทองคำจะมีแรงเด้งกลับมากน้อยแค่ไหนจุดจุดนี้จะเป็นการบ่งบอกของกราฟทองคำในรายใหญ่ว่าทองคำจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้ไหมแต่ภาพรวมหลักตอนนี้นั้นดูเหมือนว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วฮะถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณนั้นสำคัญนะฮะถ้าเกิดทองคำนะฮะหลุดบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าตรงนี้เนี่ยก็จะ มองว่าทองคำมีโอกาสนะฮะอย่างสูงเลยที่จะหลุดลงแบบยาวๆแต่ทางทีมเราคาดว่านะฮะในค่ำคืนศุกร์หรรษานี้ ทองคำน่าจะมีแรงทำให้เรากลับขึ้นไปได้บ้างนะฮะและถ้าเกิดว่าทองคำนะครับ <coughs> สามารถที่จะยืนเหนือบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นไปได้นะฮะสัปดาห์หน้านะฮะทองคำนะก็มีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะสามารถทำลาย divergence ของกราฟทองคำรายใหญ่รายสัปดาห์ได้ แนวต้านสำคัญ บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ สองพันสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะ สองพันสี่สิบแปด เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ที่ทางทีมเราขีดไว้นะฮะ เพราะว่าทองคำถ้าเกิดว่าสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ สองพันสี่สิบแปด ขึ้นไปได้ทองคำนะก็จะสามารถทำลาย divergence ตรงนี้ขึ้นไปได้และจะกลับกลายเป็นขาขึ้นได้แบบสมบูรณ์แบบครับฟันธงครับ เราตอนนี้ครับดูกราฟทองคำในราย day นะฮะกราฟทองคำราย day นั้นก็เช่นเดียวกันฮะทางทีมเรานั้นได้ตีเส้นขนานของกราฟทองคำราย day นั้นดูเหมือนว่ากราฟทองคำราย day นั้นได้เล่นตามแนวที่เราขีดไว้เรนเส้นสีขาวนะฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง นะฮะตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะฮะเล่นอยู่ในกรอบเรนเส้นสีขาวแนวนี้มาตลอดนะฮะนี่จะสิ้นเดือนมกราคมแล้วนะฮะทองคำก็ยังคงเล่นอยู่ในกรอบสีขาวของทางทีมเรานะฮะ ลงมาเส้นสีขาวด้านล่างซื้อนะฮะขึ้นไปชนเส้นสีขาวด้านบนก็ขายฮะเห็นไหมว่ากำไรเนี่ย เป็นเกือบเดือนแล้วนะฮะขอแสดงความยินดีกับสมาชิกพิเศษด้วยนะครับที่ กราฟ รูปนี้เนี่ยทางทีมเราทำให้ดูไว้นานแล้วนะฮะ เมื่อลงมาเส้นสีขาวนะฮะให้ซื้อชนเส้นสีขาวด้านบนก็ให้ขายนะฮะ กำไรหลายๆรอบเลยนะฮะถ้าท่านท่านสนใจนะฮะรบกวนฮะโทรมานี่ฮะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดได้เลยนะครับโอเคต่อนะฮะและนี่ฮะเห็นไหมครับว่าแนวรับสำคัญนั้นก็เช่นเดียวกันฮะอยู่ที่บริเวณเส้นสีฟ้านะฮะเห็นไหมครับตามแนวนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะตามวงสีแดงฮะ บริเวณเส้นสีฟ้าบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าทองคำนะฮะไม่น่าที่จะหลุดนะฮะ มองว่า สองพันยี่สิบห้า นะฮะถึงบริเวณ หนึ่งเก้า แปดศูนย์ แนวนี้เป็นแนวรับสำคัญของทองคำในราย day นะฮะคาดว่าทองคำนะฮะลงมาแนวนี้แล้วนั้นทองคำไม่น่าจะหลุดนะฮะขอย้ำว่าน่าจะมีเด้งนะฮะแต่เส้นสีขาวด้านล่างนะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับอยู่ที่บริเวณนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์มองว่าจุดดักซื้อของทีมเราถัดไปนะจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและจุดทำกำไรนะฮะก็จะอยู่ที่ สองพันสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะครับขอย้ำว่าทางทีมเราเนี่ยเล่นศูนย์นี้เนี่ยกำไรมาหลายๆรอบแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ครับดูกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำในสี่ชั่วโมงนั้นดูเหมือนว่าทองคำนะฮะจะเล่นในกรอบบริเวณเส้นสีแดงทางที่เราขีดไว้นะครับมองว่าตอนนี้ทองคำกำลังเล่น sideway อยู่ในกรอบเส้นขนานเส้นสีแดงที่ทางเราขีดไว้นะฮะมองว่าทองคำนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าทองคำลงมาเส้นสีแดงด้านล่างนะฮะ ก็เป็นจุดที่สวยนะฮะมองว่าบริเวณแถวดักซื้อนะฮะอยู่ที่บริเวณ สองพัน สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เสี่ยงซื้อเข้าไปนะฮะและเป้าสุดท้ายของการซื้อนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับแนวนี้เนี่ยเป็นแนวจุดดักซื้อของทีมเราเลยนะฮะและมองว่าทองคำนั้นยังเล่นอยู่ในกรอบนะฮะเส้นสีขาวและเส้นสีเหลืองฮะแนวต้านสำคัญก็อยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์นะมองว่าทองคำนะฮะถ้าเกิดลงมาแถวบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ ให้ดักซื้อนะฮะแนวนี้เป็นจุดเสี่ยงดักซื้อและทำกำไรนะฮะก็อยู่ที่บริเวณ สองพันสามสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันสามสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้น่าจะเสี่ยงขายนะครับและมองว่าถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ สองพันสามสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนะฮะก็จะไปชนแนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่แนวนี้เลยฮะอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยหก เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นจุดดักขายของทีมเราเลยนะฮะมองว่า สองพันห้าร้อยหก นะฮะ เราจะซื้อบริเวณ สองพันห้า และไปขายนะฮะจุดแรกทำไรนะอยู่ที่ สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบห้า และเป้าท้ายในการทำไรนะฮะก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันห้าร้อยหก ครับแต่ว่าทองคำนะฮะถ้าเกิดยืนเหนือบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้ขึ้นไปได้ทองคำนะฮะก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบยาวๆครับฟันธงครับ ถ้าท่านใดนะฮะสนใจซื้อทองแท่งนะฮะผมขอแนะนำครับไทโกสมิธครับเรามีแก๊ปนะฮะเก้าหกห้าอยู่ที่ สามสิบห้าบาทเก้าสิบเก้า อยู่เพียง ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะฮะและเราเปิดถึงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะตลาดอเมริกาจะส่วนใหญ่เนี่ยเล่นแบบกลางคืนนะตลาดตลาดทองนะฮะและก็สามารถที่ทำกำไรได้นะฮะทางทีมเราเนี่ยมีทีมงาน เทพกรและทีมงานนักวิเคราะห์อยู่หลายๆท่านเลยฮะคอยคำปรึกษาอยู่นะฮะสนใจโทรนะฮะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดครับถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบุญเทพกรสวัสดีครับ